ไอ้หูนกกันนะ ทองแดง ทองแดง สวัสดีครับ วันนี้พามา พามาตกปลาครับ บึงตรงนี้ครับเป็นบึงน้ำกร่อยนะครับ แต่วันนี้น้ำขุ่นนะครับ ใช้คันไม้ไผ่ครับลอยทุ่นหย่อนบริเวณแนวหินนี่ดูครับ เราจะได้ปลาอะไรบ้างครับ ใช้เหยื่อกุ้งอย่างเดียวนะครับ ใช้เบ็ดตาเล็กเบอร์สี่ครับ ไปครับลองดูลุ้นกันครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับ อัน เอาหน้าได้ไหม <laughs> เข้าหน้าอย่างแรงเลย เออเข้านาดเข้านาดนัด นี่ไปไหนแล้ว ไอ้ต๊อกก็กี่ ใช้เหยื่อกุ้งนะครับ มาเล่น เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างว่า เอ้ยไหนอยู่ดิ ลุยครับ บางคนไม่มา มาได้หลุงพร เออ กินปลามงแล้ว ปลามงกันไปได้แล้ว ลุยครับ เย้เย้ เออ เอาปลากินแล้วครับไม่ทันไรเลยครับปลาอะไรอ่ะ วันเอาลงได้กินแล้วก็บอล <laughs> อะไรวะ ปลาอยู่ทางนี้นี่ก็บอล แดดร้อนเลยวะ ไปแล้ว ไปนี่แล้ว มองตัวนั้น นี่ปลานี่ไก่เลยคนปลาอมไข่ ไอ้แรกเก๋ หวานว่าโอ้ย พาถ้าวิ่งมาเองกะขึ้นจัง พาถ้าวิ่งมาเองกะจะขึ้นจัง ไม่มีปลาเล่นนะ โอ้โหแกงวัด โอ้เก๋เด้เก๋ โอ้พอดกองไฟ โอ้ข้างปานโดเบลเลอร์เลยครับแต้มแรกครับ คันไม้ไผ่กับปลาตามแนวหินครับ ข้างปานไซส์สวยครับ นี่ครับไซส์ขนาดนี้ไซส์สวยเลยนะครับ พอนข้างปานไม่ข้างปานข้างไฟ ไม่ตัวชมพู ถึงหมานทำงานแล้วครับ ครับ เออ ทำไฟตัวใหญ่เนอะ ไม่ว่าไม่มีอะเก๋ ฮะ ไปอะเก็บไปครับกูไม่ได้ว่าได้ทีอะ ไปเลย เออ แล้วกลับออกมาเลยไม่ได้ขวาง ครับ ไปไปไป เลย ปลาเก๋าครับ
ด้วยปากขาวเลยเมื่อกี้
ปลาเก๋าครับผม เก๋าไซส์สวยครับ โอ้ติดติดแล้ว <laughs> เก๋าไซส์สวยครับกับคันไม้ไผ่นะครับเห็นไหมครับ
ใส่เปล่ามาเลยเนี่ย
เออเลยเปล่าเลย ตอนนี้ในบึงที่ตกด้วยคันไม้ไผ่ตกไม่ได้นะครับน้ำลงหินโผล่แล้วครับย้ายมาตกตรงสะพานตรงนี้แทนนะครับตอนนี้ห้าโมงแล้วครับไม่รู้จะหาปลาเพิ่มได้ไหมครับลองดูครับใช้เบ็ด ลอยทุ่นตาเล็กเบอร์สี่นะครับ
นี่ใช่ดูเลยฮะ
เนาะ อยู่นะทิปนี้นะ
กลับมาสินั่นนะไปซื้อซะ
อุ้ยนะ
ตู้ ไปซื้อกินได้เลย
ที่ต่างงานบ้านเราโลหกสิบเจ็ดร่องฟ้าโล สี่ร้อยห้าร้อย ทีเดียวพอเอาจุดเล็กนะ ครับ
จับเป็นเลย
อย่างเป็นเลยนะ แย่ใส่เปล่ามาเลย ตกไล่ก็เอาแล้วก็บอลวิทย์แล้วยุ่งแล้ว
ด้วย
ที่ตังกับป่ามองไม่รู้ ต้องไม่แล้วมันกิน
ได้กินได้
ปลาแป้นอ๋อป่ามอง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 
ป่าเป็นป่ามงป่ามง เอาแต่ดึงวางเลยกี้กูไป
เข้านาดเข้านาดป่ามองด้วยไงล่ะปลาในจูนั่นเอง ปลาในก็บอล
มองหางคิว
มอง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 เก๋ก็บอลมองแล้วก็บอลตองแล้ว
เออมองแล้วมองแล้ว
กำมองครับกำมอง
ตัวลงเยอะวัดนี่นะ
ผูกต้นแดง
เฮ้ย
ดาว ป่ามอง
ป่ามงป่ามง
ป่ามองพื้นเลย ต้องกปอน
กินเหวตาฝักใหญ่มาเพิ่งได้ กินเหวฝักใหญ่มาเพิ่งได้ป่าบง
ลกตั้งนานแล้วปลาเพิ่งมาเนี้ย ตกกันตั้งแต่บอร่มส้มกลับไป
ห้าครั้งไม่พบ
ปลาเพิ่งมา
ว่าดำขึ้นแน่ คนนำคืน
เอาแล้วติดแล้ว โอ้ติดแล้วดิ
วันนี้ไม่ได้วิ่งนักเรียนเลยนะ
ไม่
งดตัวกัน
ได้กี่ตัวคน
กินแล้วผม
ได้เนี่ยสองตัวนี้
ผมก็สักกินแล้ว
โอ้คนฝีมือกันนี่น้ำมักลงเออน้ำขึ้นนะคนนี้
เพิ่งได้สอง
น้ำนี้
นำนำนำนี้
อ๋อโอ้ใจนี่กันนะใจเพชรกันนะ
น้ำลาย ครับ
โอ้ลงลงไอ้น้อยนะ
เฮ้ยเร็ว เฮ้ยใน YouTube แล้วเร็ว
ครับแล้วผมทำใน YouTube ไปเลย ลงถึงได้กะมองเลยก็พอน กูมันตดไว้แล้วกูของโกนั่นเนี่ย
นี่ห้อยนั้นนาแหละพ้นนี่หรอวะพ้นเนอะ
ฮะ
ห้อยแต่งลิก
เราถึงนิดนะ
เออ รอปลาหน้าจบ
อืม
โอ้ก็พอนอะไรดึงไปอันนี้ อีกา
ไอ้โน่เพื่อน บนตึกตาบึ้งอยู่
ทำไม่เอา
ตกปลานั่นไหนนั่นไหนนั่นเสือ
พอนปลาตอด
อ๋อตรงนี้นะ
ผมไม่ส่งผม
อ๋อ
มันถึงวันนี้ โควิดเยอะ
เอาเร็ว
วัดกันแล้ว วัดโต
หลักนี่อย่างงูเฮงไงหลักปลาโดนนะ จนได้ได้ได้ปลาเลย ก็ไม่เหลวปลายี่นัดปลาไล่ตัว ปลาชนก็เป็นลูกนี่
ยังไงอ่ะ
นี่ ลุงลุงต่างลุงอันเห็นไหม ต่างลุงต่างมันตรงนั้นเขา
มันตรงนั้นเขา
เออต่างลุงบ้านซาตรงนี้ ไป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 ถึงกับไปถึง
อ๋อตรงนี้
ซึ่งซึ่งมันอยู่ตรงคุ้มบ่ดีตรงกลางคุ้มมัน
เออ
อยู่ว่ามือมัน
มันเลย
อยู่กลางคุ้มมันก็ไปยืนเลยอยู่ เออตรงตรงนั้นเลยกับคุ้มมัน มันจะมีจะเห็นจะเห็นเป็นบึ้งเป็นเป็นเป็นคุ้มมันคอยสั้นดีกว่านี้
ตรงไหนอ่ะ หน้าตายเออหน้าตัน
ตรงนี้อยู่บ่อนั้น
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้
ผมอยู่ไหนอ่ะ
นี่ตรงนี้
เดินลงมันมีทางลง
นี่ต้นละถอยมานั่งกว่า
มันมีทางทางทางที่พอเราไม่อยู่ขึ้นมาถอนนี่ไม่ถึงที่เห็น
อยู่ตรงเป็ดหัวนะ คุ้มบนนี่อยู่อยู่กับวันนี้
เราไปยืนเล่อยู่วันนั้นไล่ตัวประโจนจับ
อยู่อะไรตรงนั้นนะ
ฮะ
อันไปอยู่อะไรตี
จึงลงไป
ไอ้หูนกกันนะ
เอาเร็ว
เร็วโอ้ยนะบางคน
เร็ว เอาไปกี่ตัง
บางคนตัวให้มาแต่เคยเลย
ทองแดง ทองแดง
ผมแดงเออผมแดงผมแดงผมแดง
กี่ตังอ๋อผมแดงเหรอ โอ้
ผมแดงผมแดงเลย นั่น
ลอย ว่าใจมันกดนัก
อืม ตาในคิวเขานะ
มาตรงนี้ได้กระพงแดงนะครับนี่ครับใส่ทอดได้นะครับ มันกดบุบเลยเดี๋ยว ลื่นเลยกระพอน
อืมกดนัก
กระพงแดงครับกลืนเบ็ดเลยครับต้องเก็บนะครับ โอ้ยครบ โอ้มันครบ
ครบแล้ว กับทองแดงครบแล้วครับ
ตัวไม่ใหญ่เดี๋ยววะถ้าตัวใหญ่สักเท่าสี่นิ้วนะ
เออไม่เออนะ เออสามนิ้วที่อันนี้มัน
ครับ รูดไปฮิตเดียวพอนะทุกคน
ใจย่อยไหม
ถ้าจุดเดิมมันรูดไปฮิตเดียวพอ
ใจย่อยใช่
เอาไม่ได้ไม่จ่าย
มาเลยนะ
มาเลยไม่ถึงว่ารูดลงไปจะจุดเดิมสักข้อนิ้วสักนิ้วนึงวันนั้นเดี๋ยว ครับ เอากลับขึ้นมาไหมเอาขึ้นมาให้ถึงนี้เลย ถึงล้อเลย เอามาพามา ครับพามา พามาเรื่อยๆนี่
ไปอยู่แล้วมันเล่น
พามา พามา พาเลย พามาถึงล้อเลยทุกคน
ก็มันต้องเกี่ยวอย่างเงี้ยเออใช่
พามาถึงล้อเลยทุกคน
ก็เรายังเอามาตรงนั้น ยังจุดนี้ แต่นี่จะเอามาวันนี้ก็ บุกพวง
ดอกมา
อ้าวตวงแล้วโชว์แล้วโชว์แล้วเออ
ดอกมา ดอกมาครับ
โชว์
มาดอกมา
ช่วยเก๋เลยเก๋แล้วก็หยุดนะหยุดนะหยุดนี่
ยังได้แล้วเรายังกินแห้วใช่ไหม
เก๋นะ
รู้ไหม
ดอกมากินแสดงขึ้นพื้นนะนี่
ตึงปืนตึงปืน
ต้องเอาขึ้นมาเลย
สามตัวนี้ เดี๋ยวกินดีเดี๋ยวขึ้นเลย
โย่ ก่อน
ไปเลย
มาก่อนที่ตังก็พอที่ตัง
เร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ที่ตังที่ตัง
จอ
เต้ปูดำตัวใหญ่นี่
อืม
นี่เลยอ่าป้าเนี่ยวัน
โอ้โชว์หน้ากลองโชว์หน้ากลอง ตัวใหญ่ต้องโชว์หน้ากลอง
เออตัวใหญ่
เออ
ที่ตังปูดำอยู่ตรงนั้น
ไอ้กี้
นิดเดียวเอง ค่อยปั่น
ไอ้หน้าป่าป่าลูกกระโท
ป่านะ ป่าทู
กันนี่กันแดงปักต้นเลย กันนี่เอา
เดี๋ยวแรงๆถ้าถ้าไม่หมกขืนไปกับผมนะ
ได้ลุยนะ
นะ
ได้ลุยหน้าแรงงี้
ไม่รู้
ให้แรงๆก่อน ไปตกไก่หินลุมปุกโรซ้ำปาดตรงนั้นเอาไปยวงไปด้วยก็พอเด้อ
เออตื่นตื่น ตื่นโอ้ยวงได้พ้นจริงเนี่ยตื่นตื่น
เม็ดโยนเนี่ยยวงนี่ได้เป็นคิงนะ
เออได้เป็นเข่งจริงนั่นแหละ
เออ รับเลย
ไม่พอเสียเปรียบมันใจออกไปยวงก็ได้
อืม
ครับ
นี่เบ็ดนี้ก็กินแต่ว่าเบ็ดนี้ถ้าลอยลำ
ปลามงเออปลามงวะเลย
ปลามองเอ้ยกินอย่างเพนี่
กินกินอ่ะกินนะ
อย่าปล่อยถึงดินแต่ว่าห้างสักดินสักขานี่นะ
นั่นยวง
กิน กินเกือบเกือบถึงพื้นพนันนะ
เออยวงนะ
นั่นนะถึงพื้นนะ
ยวง
แต่ลมผ้าลากเองไง
มันก็ยวงปลาดอกมากอะไรไหมเนี่ย
อืม
ไหนไหนอ่ะ
อืม
อืม
ที่โอยมันเอ็มดูเว้ยช่วย
โอ้ย
เดี๋ยว
นูไม่รู้จักบุญคุณ <laughs> ฟาดนะเสียเลย
ทรยศทรยศ
ตัวยศกี
อืม
ไม่จงมองว่าแกนู้นว่าหมามันเอิดอะไรเงาซ่ามาถึงนี่วะ
เออ
แกนู้นยังไงเอ๊ะมันไม่เอา
พาไปแลมแดงไงตอนนี้
ผ่านนั้นด้วยเหรอผ่านบ่อตำเซ็ตนะนะ
ครับห้ามข้าวแล้วตอนนี้
เออ
ห้ามคนนอกข้าว เขาตอกเอง
เขาไม่เข้าแล้ว
เขาตอกแต่เข้าเลยเขาพาคนนอกข้าว
มาจะถูกเพื่อนเรายังเยอะเยอะ
นั่นผู้ใหญ่ในห้ามห้ามเองแล้วก็ปนเรื่องนั้น
ผู้เยอะ ผู้เยอะยังผู้เยอะยัง
ห้ามคนนอกไปตอก
ผู้เยอะไอ้เจ๊มัดไอ้ มันตัดสินบนตัดสินไหนนี่
เย่เร่ที่ก่อนน้ำร้อนเป็นกับนั้นไก่ห่านในนั้นกับน้ำร้อน
เนี่ยพอมันตายมาไม่กี่วัดแต่ว่าแต่ซื้อเจ๊มัดว่าได้ไปไหมปลามันตาย
กับน้ำร้อนไม่มีไม่มีไก่ห่านนักคนในนั้น
เจ๊มัดเป็นผู้ใหญ่มันคุมไหนเลยเลยนะ
ต่อยนั้นหยัดในอิทธิพลด้วยกิมร้อน ติดแล้วติดแล้ว
มาเร็ว
เออก็เร็ว
มาเร็ว
มาแล้วก่อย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 
ตัวเยอะตัวเยอะ
ไอ้นี่กี่ตังตัวใหญ่อยู่แล้ว
ตัวเยอะตัวเยอะกี่ตัง
ตั้งหัวอย่างเงี้ย
อย่าให้กลางไฟ
กางกล้วยอะไรแบบนั้นเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้เขาโก้อยู่หยอกเขาโก้อยู่
กางกล้วยเยอะๆ
เออ
ครับเนี่ย
โอ้
โอ
ก้อน้
ยเก๋แพ้แล้วโอ้นะ
มาแล้วมาแล้วตั้ง
กลางป่า
โอ้
ที่ห้าตัวนั่นเอากระหลังมานะ
ครับ
เออ
ห้าตัวเอาหลังเนี่ย
เ
เอ
กลางป่านได้สวยครับ
ออ
อ่าใจสวยป่าสวย
เออ
นี่ว่ากลางหลังก็
นี่
เล่นหน้าตันเก๋หน้าโพนี่ก้าวบอกก้าวนกอะไรเก๋นก
นกเลยเก๋เก๋นกเลยแต่ว่าเล่นมาเก๋นกเลย
เก๋นก
แสดงมันลงมันลงไม่ถึงพื้นแต่ว่ามันกินนาน
เออใช่
กินบนนะนะ
มันขึ้นมา
หกโมงครึ่งแล้วครับวันนี้กลับก่อนนะครับเดี๋ยวลงเหยื่อสุดท้ายทิ้งไว้ครับวันนี้ตั้งใจด้วยเบ็ดเล็กตกปลาเล็กก็ได้ปลาเล็กพอได้แกงไปประมาณสี่ห้าตัวครับหกตัวได้มั้งครับจากคันไม้ไผ่แล้วก็มาคันลอยทุ่นตรงนี้ครับผม ก็ถ้ายังไงเดี๋ยวเหยื่อสุดท้ายถ้าได้ปลาค่อยดูกันนะครับถ้าไม่ได้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
โอ้เออเนาะ เล่นอะไรนี่
อ่าร้อนในตอนนี้ลูกไอ้พี่เลย พี่นั่นลูกผมนะ อ่า พี่นะพี่ผมไม่ อ่า พี่น้องเป็นล้าน นี่เจ้านู้นป่าไว้ที่ใต้มัน